ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอวันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องให้เป็นผู้หนักแน่นในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรมหน้า60จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่13หน้าที่138ข้อที่140ราหุล เธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยแผ่นดินเถิดเมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยแผ่นดินอยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้วจกไม่กลุ่มลุมจิตตั้งอยู่ราหุลเปรียบเหมือนเมื่อคนเขาทิ้งของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้างทิ้งคูดบ้างทิ้งมูดบ้างทิ้งน้ำลายบ้างหนองบ้างโลหิตบ้างลงบนแผ่นดินแผ่นดินก็ไม่รู้สึกอึดอัดระอา,ารังเกียดด้วยสิ่งเหล่านั้นนี้ฉันใดราหุล เธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยแผ่นดินเถิดเมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยแผ่นดินอยู่ปัสสาทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้วจากไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่จันนั้นเหมือนกันราหุลเธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยน้ำ เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยน้ำอยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้วจากไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ราหุนเปรียบเหมือนเมื่อคนเขาล้างของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างล้างคูดบ้างล้างมูดบ้างน้ำลายบ้างหนองบ้างโลหิตบ้าง ลงในน้ำน้ำก็ไม่รู้สึกอึดอัดระอารังเกียดด้วยสิ่งเหล่านั้นนี้ฉันใดราหุลเธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยน้ำเถิดเมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยน้ำอยู่ผัสสาะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้วจกไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ ฉะน,นั้นเหมือนกันราหุลเธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยไฟเถิดเมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยไฟอยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้วจกไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ราหุลเปรียบเหมือนเมื่อคนทิ้งของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้าง ทิ้งคูดบ้างทิ้งมูดบ้างน้ำลายบ้างหนองบ้างโลหิตบ้างลงไปให้มันไหมไฟก็ไม่รู้สึกอึดอัดระอารังเกียดด้วยสิ่งเหล่านั้นนี้ฉันใดราหุนเธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยไฟเถิด เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยไฟอยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้วจากไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ฉะน,นั้นเหมือนกันราหุลเธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยลมเถิดเมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยลมอยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ อันเกิดขึ้นแล้วจากไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ราหุนเปรียบเหมือนเมื่อลมพัดผ่านไปในของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างคูดบ้างมูดบ้างน้ำลายบ้างหนองบ้างโลหิตบ้างลมก็ไม่รู้สึกอึดอัดระอารังเกียจด,ด้วยสิ่งเหล่านั้นนี้ฉันใด ราหุลเธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยลมเถิดเมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยลมอยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้วจักไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ฉันนั้นเหมือนกันราหุลเธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยอากาศเถิด เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยอากาศอยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้วจกไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ราุลเปรียบเหมือนอากาศเป็นสิ่งมิได้ตั้งอยู่เฉพาะในที่ไรนี้ฉันใดราุลเธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยอากาศเถิด เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยอากาศอยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้วจากไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ฉะนั้นเหมือนกัน